พระคัมภีร์ไบเบิล พันธสัญญาเดิม พระธรรม โยนาห์ บทที่หนึ่ง พระวจนะของพระเยโฮวาห์มาถึงโยนาห์ บุตรชายของอามิทไทว่า จงลุกขึ้นไปยังนีนะเว นครใหญ่ และร้องกล่าวโทษชาวเมืองนั้น เหตุความชั่วช้าของเขาทั้งหลายได้ขึ้นมาเบื้องหน้าเราแล้ว แต่โยนาห์ได้ลุกขึ้นหนีไปยังเมืองทาร์ชิชจากพระพักตร์พระเยโฮวาห์ ท่านได้ลงไปยังเมืองยัฟฟา และพบ กำปั่นลำหนึ่งกำลังไปเมืองทาร์ชิช ดังนั้นท่านจึงชำระค่าโดยสาร และขึ้นเรือเดินทางร่วมกับเขาทั้งหลายไปยังเมืองทาร์ชิชให้พ้นจากพระพักตร์พระเยโฮวาห์ แต่พระเยโฮวาห์ทรงขับกระแสลมใหญ่ขึ้นเหนือทะเล จึงเกิดพายุใหญ่ในทะเลนั้น จนน่ากลัวกำปั่นจะอับปาง แล้วบรรดาลูกเรือก็กลัว ต่างก็ร้องขอต่อพระของตน และเขาโยนสินค้าในกำปั่นลงในทะเล เพื่อให้กำปั่นเบาขึ้น แต่โยนาห์เข้าไปข้างในเรือ นอนลงและหลับสนิท นายเรือจึงมาหาท่านและกล่าวแก่ท่านว่า เจ้าคนขี้เซาเอ๋ย อย่างไรกันนี่ ลุกขึ้นสิ จงร้องขอต่อพระเจ้าของเจ้า ชรอยพระเจ้านั้นจะทรงระลึกถึงพวกเราบ้าง เราจะได้ไม่พินาศ เขาทั้งหลายก็ชักชวนกันว่ามาเถอะ ให้เราจับสลากกัน เพื่อเราจะทราบว่าใครเป็นต้นเหตุแห่งภัยซึ่งเกิดขึ้นแก่เรานี้ ดังนั้นเขาก็จับสลาก สลากนั้นก็ตกแก่โยนาห์ เขาจึงพูดกับท่านว่าจงบอกเรามาเถิดว่าภัยซึ่งเกิดขึ้นแก่เรานี้ใครเป็นต้นเหตุ เจ้าหากินทางไหน และเจ้ามาจากไหน ประเทศของเจ้าชื่ออะไร เจ้าเป็นคนชาติไหน และท่านจึงตอบเขาว่า ข้าพเจ้าเป็นคนฮีบรู และข้าพเจ้ายำเกรงพระเยโฮวาห์ พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงสร้างทะเลและแผ่นดินแห้ง คนทั้งปวงก็กลัวยิ่งนัก จึงถามท่านว่า ท่านกระทำอะไรเช่นนี้หนอ เพราะคนเหล่านั้นทราบแล้วว่า ท่านหลบหนีจากพระพักตร์พระเยโฮวาห์ เพราะท่านบอกแก่เขาเช่นนั้น เขาทั้งหลายจึงกล่าวแก่ท่านว่า เราควรจะทำอย่างไรแก่ท่าน เพื่อทะเลจะได้สงบลงเพื่อเรา เพราะทะเลยิ่งกำเริบมากขึ้นทุกที ท่านจึงตอบเขาทั้งหลายว่า จงจับตัวข้าพเจ้าโยนลงไปในทะเลก็แล้วกัน ทะเลก็จะสงบลงเพื่อท่าน เพราะข้าพเจ้าทราบอยู่ว่า ที่พายุใหญ่เกิดขึ้นแก่ท่านเช่นนี้ ก็เนื่องจากตัวข้าพเจ้าเอง ถึงกระนั้นก็ดี พวกลูกเรือก็ช่วยกันตีกรรเชียงอย่างแข็งแรง เพื่อจะนำเรือกลับเข้าฝั่ง แต่ไม่ได้ เพราะว่าทะเลยิ่งกำเริบมากขึ้นต้านเขาไว้ เพราะฉะนั้นเขาจึงร้องทูลต่อพระเยโฮวาว่า ข้าแต่พระเยโฮวา ข้าพระองค์ทั้งหลายขอวิงวอนต่อพระองค์ ขออย่าให้พวกข้าพระองค์พินาศ เพราะชีวิตของชายผู้นี้เลย ขออย่าให้โทษของการทำให้โลหิตที่ไร้ความผิดตกมาเหนือข้าพระองค์ ข้าแต่พระเยโฮวา เพราะว่าพระองค์ได้ทรงกระทำสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย เขาจึงจับโยนาห์ทิ้งลงไปในทะเล ความปั่นป่วนในทะเลก็สงบลง คนเหล่านั้นก็ยำเกรงพระเยโฮวายิ่งนัก เขาทั้งหลายก็ถวายสัตวบูชาแด่พระเยโฮวา และปฏิญาณตัวไว้ และพระเยโฮวาทรงกำหนดให้ปลามหึมาตัวหนึ่งกลืนโยนาห์เข้าไป โยนาห์ก็อยู่ในท้องปลานั้นสามวันสามคืน พระธรรมโยนาห์บทที่สอง แล้วโยนาห์ก็อธิษฐานต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านจากภายในท้องปลานั้นว่า ในคราวที่ข้าพระองค์ตกทุกข์ได้ยาก ข้าพระองค์ร้องทุกข์ต่อพระเยโฮวา และพระองค์ทรงสดับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลจากท้องของนรก และพระองค์ทรงฟังเสียงข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ลงไปในที่ลึกในท้องทะเล และน้ำก็ท่วมล้อมรอบข้าพระองค์ไว้ บรรดาคลื่นและระลอกของพระองค์ท่วมข้าพระองค์แล้ว ข้าพระองค์จึงทูลว่า ข้าพระองค์ถูกเหวี่ยงให้พ้นจากสายพระเนตรของพระองค์ แต่ข้าพระองค์จะเงยหน้าดูพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ได้อีก น้ำก็ท่วมมิดข้าพระองค์ คือถึงจิตใจข้าพระองค์ ที่ลึกก็อยู่รอบตัวข้าพระองค์ สาหร่ายทะเลก็พันศีรษะข้าพระองค์อยู่ ข้าพระองค์ลงไปยังที่รากแห่งภูเขาทั้งหลาย แผ่นดินกับดานประตูปิดกั้นข้าพระองค์ไว้เป็นนิจ แต่กระนั้นก็ดี ข้าแต่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ยังทรงนำชีวิตของข้าพระองค์ขึ้นมาจากความเปื่อยเน่า เมื่อจิตใจอ่อนเพลียไปในตัวของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ระลึกถึงพระเยโฮวาห์ และคำอธิษฐานของข้าพระองค์มาถึงพระองค์ เข้าสู่พระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ บรรดาผู้ที่แสดงความนับถือต่อพระเทียมเท็จย่อมสละทิ้งพระเมตตาเสีย แต่ข้าพระองค์จะถวายสัตวบูชาแด่พระองค์ พร้อมด้วยเสียงโมทนาพระคุณ ข้าพระองค์ปฏิญาณไว้อย่างไร ข้าพระองค์จะทำตามคำปฏิญาณอย่างนั้น การที่ช่วยให้รอดนั้นเป็นของพระเยโฮวาห์ และพระเยโฮวาห์ตรัสสั่งปลานั้น มันก็สำรอกโยนาห์ออกไว้บนแผ่นดินแห้ง พระธรรมโยนาห์บทที่สาม แล้วพระวจนะของพระเยโฮวาห์มาถึงโยนาห์เป็นคำรบสองว่า จงลุกขึ้นไปยังนีนะเวนครใหญ่ และประกาศข่าวแก่เมืองนั้นตามที่เราบอกเจ้า ดังนั้นโยนาห์จึงลุกขึ้นไปยังนีนะเว ตามพระวจนะของพระเยโฮวา ฝ่ายนีนะเวเป็นนครใหญ่โตมากทีเดียว ถ้าจะเดินข้ามเมืองก็กินเวลาสามวัน โยนาตั้งต้นเดินเข้าไปในเมืองได้ระยะทางเดินวันหนึ่ง และท่านก็ร้องประกาศว่าอีกสี่สิบวันนีนะเวจะถูกคว่ำ ฝ่ายประชาชนนครนีนะเวได้เชื่อพระเจ้า เขาประกาศให้อดอาหารและสวมผ้ากระสอบ ตั้งแต่ผู้ใหญ่ที่สุดถึงผู้น้อยที่สุด กิตติศัพท์นี้ลือไปถึงกษัตริย์นครนีนะเว พระองค์ทรงลุกขึ้นจากพระที่นั่ง ทรงเปลื้องฉลองพระองค์ออกเสีย ทรงสวมผ้ากระสอบแทนและประทับบนกองขี้เถ้า พระองค์ทรงออกพระราชกฤษฎีกาประกาศไปทั่วนครนีนะเว โดยอำนาจกษัตริย์และบรรดาขุนนางทั้งหลายว่า คนหรือสัตว์ไม่ว่าฝูงสัตว์ใหญ่หรือฝูงสัตว์เล็ก ห้ามลิ้มรสสิ่งใดๆ อย่าให้กินอาหาร อย่าให้ดื่มน้ำ ให้ทั้งคนและสัตว์นุ่งห่มผ้ากระสอบ ให้ตั้งจิตตั้งใจร้องทูลต่อพระเจ้า เออ ให้ทุกคนหันกลับเสียจากการประพฤติชั่ว และเลิกการทารุณซึ่งมือเขากระทำ ใครจะรู้ได้พระเจ้าอาจจะทรงกลับและเปลี่ยนพระทัย คลายจากพระพิโรธอันรุนแรงเพื่อว่าเราจะมิได้พินาศ เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของเขาแล้วว่า เขากลับไม่ประพฤติชั่วต่อไป พระเจ้าก็ทรงกลับพระทัยไม่ลงโทษ ตามที่พระองค์ตรัสไว้ และพระองค์ก็มิได้ลงโทษเขา พระธรรมโยนาบทที่สี่ เหตุการณ์นี้ไม่เป็นที่พอใจโยนาอย่างยิ่ง และท่านโกรธ ท่านจึงอธิษฐานต่อพระเยโฮวาว่า ข้าแต่พระเยโฮวา เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่ในประเทศของข้าพระองค์ ข้าพระองค์พูดแล้วว่าจะเป็นไปเช่นนี้มิใช่หรือ นี่แหละเป็นเหตุให้ข้าพระองค์ได้รีบหนีไปยังเมืองทารชิต เพราะข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงกอบด้วยพระคุณ และทรงพระกรุณา ทรงกริ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความเมตตา และทรงกลับพระทัยไม่ลงโทษ ข้าแต่พระเยโฮวา เพราะฉะนั้นบัดนี้ ขอพระองค์ทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสีย เพราะว่าข้าพระองค์ตายเสียดีกว่าอยู่ และพระเยโฮวาตรัสว่า การที่เจ้าโกรธเช่นนี้ดีอยู่หรือ แล้วโยนาก็ออกไปนอกนคร นั่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองนั้น และท่านทำเพิงไว้เป็นที่ท่านอาศัย ท่านนั่งอยู่ใต้ร่มเพิงคอยดูเหตุการณ์อันจะเกิดขึ้นกับนครนั้น และพระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงกำหนดให้ต้นละหุ่งต้นหนึ่งงอกขึ้นมาเหนือโยนา ให้เป็นที่กำบังศีรษะของท่าน เพื่อให้บรรเทาความร้อนรุ่มกลุ้มใจในเรื่องนี้ เพราะเหตุต้นละหุ่งต้นนี้โยนาจึงมีความยินดียิ่งนัก แต่ในเวลาเช้าวันรุ่งขึ้น พระเจ้าทรงกำหนดให้หนอนตัวหนึ่งมากัดกินต้นละหุ่งต้นนั้นจนมันเหี่ยวไป ต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระเจ้าทรงกำหนดให้ลมตะวันออกที่ร้อนผากพัดมา และแสงแดดก็แผดลงบนศีรษะของโยนาจนท่วมอ่อนเพลียไป และท่านนึกปรารถนาในใจที่จะตายเสียจึงทูลขอว่า ให้ข้าพระองค์ตายเสียก็ดีกว่าอยู่ แต่พระเจ้าตรัสกับโยนาว่า ที่เจ้าโกรธเพราะต้นละหุ่งนั้นดีอยู่แล้วหรือ ท่านทูลว่า ที่ข้าพระองค์โกรธถึงอยากตายนี้ดีแล้วพระเจ้าข้า และพระเยโฮวาห์ตรัสว่า เจ้าสงสารต้นละหุ่งนั้น ซึ่งเจ้ามิได้ลงแรงปลูก หรือมิได้กระทำให้มันเจริญ มันงอกเจริญขึ้นในคืนเดียว แล้วก็ตายไปในคืนเดียวดุจกัน ไม่สมควรหรือที่เราจะไว้ชีวิตเมืองนีนะเว นครใหญ่นั้น ซึ่งมีพลเมืองมากกว่าหนึ่งแสนสองหมื่นคน ผู้ไม่ทราบว่าข้างไหนมือขวา ข้างไหนมือซ้าย และมีสัตว์เลี้ยงเป็นอันมากด้วย